สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ผวา บิ๊กเซอร์ไพรส์ ทหารเข้มธรรมศาสตร์รับปริญญา หลังม็อบขู่เผย บัณฑิตหนึ่งคณะ ไม่ขอรับปริญญาทั้งคณะ ทหารผนึกกำลังเข้มธรรมศาสตร์ รับปริญญา หลังม็อบขู่บิ๊กเซอร์ไพรส์ จัดกำลังรปภ.บกน้ำ ด้าน อย.ทอ.คุมพื้นที่ไข่แดง เผยนักศึกษารัฐศาสตร์ ไม่ขอรับปริญญาทั้งคณะ แหล่งข่าวจากฝ่ายความมั่นคงแจ้งว่า จากกรณีเพจ บัณฑิตธรรมศาสตร์ของราษฎร โพสต์ข้อความระบุว่า Let's play a game คำใบ้ Big Surprise อันที่หนึ่ง โพสต์นี้ไม่มีกราฟิก แต่อยากสื่อสารไปถึงผู้ติดตามและมินเนี่ยนทุกคนว่า บิ๊กเซอร์ไพรส์รอบนี้ หากหน่วยงานความมั่นคงหยุดยั้งไม่ได้ จะเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่ากลศึกของหน่วยงานความมั่นคง คงใช้ไม่ได้เสียแล้ว ต้องรื้อตำราใหม่ เพราะยังงมโข่งกันอยู่กับมุกเดิมๆ ที่เที่ยวขนกองกำลังไปตามสถานที่จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อสกัดกั้นการเคลื่อนไหว ถามว่าบิ๊กเซอร์ไพรส์ใหญ่ขนาดไหน ขอใบ้ว่า ไม่ว่าในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จะมีกองกำลังตำรวจ ทหารมากแค่ไหน จะยกมาสักกี่ร้อยกองพัน กี่หมื่นกองพล ก็ไม่มีวันหยุดบิ๊กเซอร์ไพรส์ของเราได้ เมื่อเราเฉลยบิ๊กเซอร์ไพรส์แล้ว รับรองว่าเสนาธิการและทีมที่ปรึกษาความมั่นคง ต้องหงายหลังแบบเบิ่มๆแน่นอนสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา พบกับ บิ๊กเซอร์ไพรส์ ได้พร้อมกัน แฮชแท็ก ไม่รับปริญญา แฮชแท็ก บัณฑิตของราษฎร ในส่วนของฝ่ายความมั่นคง ได้เกาะติดกรณีดังกล่าวอย่างใกล้ชิด โดยการดูแลรักษาความปลอดภัย รอบพื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ เฉพาะช่วงวันที่มีพิธีพระราชทานปริญญาบัตร วันที่ สามสิบ ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนั้น มีการจัดกำลังดูแลจากกองทัพบก อาทิ กองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ กองพลทหารราบที่เก้า เป็นต้นส่วนพื้นที่ภายในได้จัดกำลังจากหน่วยบัญชาการอากาศโยธิน กองทัพอากาศ ขณะที่พื้นที่ทางน้ำเป็นหน้าที่ของกองทัพเรือดูแล ทั้งนี้ตลอดเส้นทางถนนราชดำเนิน จะมีประชาชนและตัวแทนหน่วยงานราชการ สวมเสื้อเหลือง เดินทางมารอเฝ้ารับเสด็จ เพื่อแสดงความจงรักภักดีด้วย แหล่งข่าวเปิดเผยต่อว่าในส่วนของนักศึกษาที่จะรับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้มีจำนวน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาทั้งหมดในปีนี้ขณะที่นักศึกษาคณะรัฐศาสตร์แสดงความเจตจำนงขอไม่รับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งหมดพร้อมกันนี้หน่วยงานความมั่นคงได้เข้าไปติดต่อกับตัวแทนองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขอความร่วมมือไม่ให้จัดกิจกรรมใดๆโดยเฉพาะการจัดแสดงภาพจำลองเหตุการณ์ต่างๆซึ่งทางองค์กรรับปากว่าจะทำให้ดีที่สุด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับความเคลื่อนไหวของพลเอกณรงค์พันธ์ จิตต์แก้วแท้ ผบ.ทบ.ในฐานะผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ เวลา เก้านาฬิกา จะเดินทางเป็นประธานในพิธีประดับเครื่องหมายยศและมอบประกาศนียบัตรหลักสูตรนักเรียนนายสิบทหารบก นนสทบ เหล่าราบ หนึ่ง ปี หก เดือน รุ่นที่ ยี่สิบสามที่ศูนย์การทหารราบ ค่ายธนรัตน์ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จากนั้นในช่วงบ่ายจะเดินทางเข้ามาติดตามสถานการณ์การชุมนุมที่ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก ภายในกองบัญชาการกองทัพบก ถนนราชดำเนิน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ